โดยบรรยากาศวันนี้นะครับชาวไทยมุสลิมได้ออกมาจับจ่ายวันแรกรับเดือนรอมฎอนครับด้านแม่ทัพภาคที่ 4 ก็กำชับนะครับให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ หลังจากค่ำคืนที่ผ่านมาสำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศผลดูดวงจันทร์และกำหนดให้วันที่ 23 มีนาคม เป็นวันแรกของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิม ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 ส่งผลให้เช้าวันนี้เองนะครับบรรยากาศการจับจ่ายซื้ออาหาร ภายในตลาดสดเทศบาลนครยะลา มีพี่น้องมุสลิมพ่อค้าแม่ค้าออกมาจับจ่ายเลือกซื้ออาหารสดอาหารคาวหวาน เพื่อเตรียมไว้ละศีลอดในช่วงเย็นกันอย่างคึกคักนะครับสำหรับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ 9 ตามปฏิทินอิสลาม ที่ชาวมุสลิมทั่วโลกจะถือศีลอด งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นไปจนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ซึ่งการถือศีลอดในห้วงเดือนรอมฎอนเป็นหนึ่งใน 5 เสาหลัก 5 ประการนะครับที่ผู้นับถือศาสนาอิสลามต้องปฏิบัติ ที่สำคัญก็จะเห็นถึงความเสมอภาค เพราะว่าไม่ว่ายากดีมีจน ทุกคนก็ต้องถือศีลอดเหมือนกันครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอส.ตลอดจนภาคประชาชนบูรณาการดูแลความปลอดภัย ตั้งด่านลอยตรวจค้นยานพาหนะภายในเขตชุมชนย่านเศรษฐกิจ ตรวจค้นบุคคลต้องสงสัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนครับด้านพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้ส่งความปรารถนาดีไปยังพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลาม โดยขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สามารถปฏิบัติศาสนกิจในห้วงเดือนรอมฎอนได้อย่างสมบูรณ์ และนำผลอันประเสริฐจากเดือนรอมฎอนมาเป็นเครื่องผลักดันชีวิต สู่เป้าหมายแห่งความดีงาม และขอให้เดือนรอมฎอนเป็นหมุดหมายสำคัญ ที่จะนำพาให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความสงบสุขอย่างยั่งยืน พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ